โอเคนะครับผมก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง Duscore Thailand นะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่ในโปรแกรมวิเคราะห์บอล duscore.net กันอีกเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เรามาวิเคราะห์คู่ไหนเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะวันนี้เป็นการพบกันระหว่างสเปอร์เปิดบ้านและการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเวลาตี 35ของคืนนี้ด้วยนะครับผมส่วนผลการแข่งขันเมื่อวานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะเชลซีไปได้2-1ครับเมื่อวานบวกนะครับผมแมนยูเป็นต่อได้สบายๆครับแล้วมาดูสถิติ5นัดหลังสุดของฝั่งสเปอร์นะครับผมฝั่งสเปอร์5นัดหลังสุดทำไปทั้งหมด8ลูกนะครับผมอันดับอยู่อันดับที่5คะแนนรวมทั้งหมด27ครับส่วนฝั่งทางเวสต์แฮมยิงไปทั้งหมด8ลูกนะครับผม5นัดหลังสุดนะส่วนอันดับอยู่อันดับที่9คะแนนรวมทั้งหมด21ครับส่วนราคาต่อรองวันนี้จะบ้าเป็นทีมต่อนะครับผมราคาต่อรองอยู่ที่ครึ่งครบลูกนะส่วนราคาสูงต่ำอยู่ที่3ลูกครับกรอกทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คำนวณผลไปเลยครับรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผลการคำนวณก็จะออกมาแล้วครับมาแล้วนะครับสำหรับผลการคำนวณนะโอกาสที่จะมีสกอร์สูงอยู่ที่ 72%นะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกนะครับโอกาสที่เจ้าบ้านชนะมีอยู่ 45% ทีมเยือนมีอยู่ 41% นี้สูตรให้ฝั่งทางเจ้าบ้านนะครับผมมีโอกาสชนะมากกว่านะวันนี้ใครอยากจะตามให้ตามฝั่งทางสเปอร์ได้เลยวันนี้เป็นต่อนะครับผมวันนี้น่าจะมีขั้นต่ำ2ลูกนะครับผมแนะนำเป็นสูงแรกตามสูตรบอกเลยนะครับใครที่อยากจะตามนะลองทายกันเข้ามาดูนะครับผมว่าสกอร์คู่นี้จะจบที่เท่าไหร่นะถ้าทายเข้ามาถูกนะครับผมรับโปรแกรมตัวนี้ไปใช้งานฟรีๆได้เลยนะครับโปรแกรมใช้งานง่ายนะครับผมแค่กรอกข้อมูลไปไม่กี่อย่างแล้วก็คำนวณผลการคำนวณจะออกมาแบบนี้เลยนะครับผมใครที่สนใจนะสมัครลิงก์ใต้ description ได้เลยเมมินรอตอบสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาสำหรับผมแล้วนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะ bye.